สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำมาชวนคลายคอบ่าไหล่ผ่อนคลายกันสบายๆนะคะ เราสามารถใช้เซตท่าฝึกนี้นะคะ เพื่อใช้ก่อนนอนนะคะ หรือหลังจากตื่นมาตอนเช้าได้นะคะ อันนี้เป็นท่า อ่าสะบัดมือธรรมดาเนาะ ออกทั้งสองด้านนะคะ ขวามาซ้าย ซ้ายไปขวานะคะ แล้วนำก็มาขัดมาไขว้กันตรงกลางลำตัวนะคะ ท่าที่สองก็จะเป็นหมุน เมื่อกี้เรามาทางด้านหน้า อันนี้จะหมุน หน้าหลัง แล้วเดี๋ยวเราก็จะสลับมือการหมุนนะคะ มีทำไปหนึ่งด้านแล้วเราก็จะต้องมี reverse เสมอ การยืนเนี่ยให้ยืนประมาณช่วงความกว้างของสะโพกเราหรือจะกว้างกว่าก็ได้นะคะ อันนี้เป็นการหมุนข้อไหล่ค่ะ ให้สังเกตว่าศอกเนี่ยเราจะเอามาชิดกันนะคะ เวลาเราหมุน อันนี้จะเป็น reverse ให้ดูนะคะ reverse ก็คือจะหมุนขึ้น ขึ้นก็เหมือนกันนะคะ ขึ้นเราก็เอาเจ้าศอกเนี่ยมาชิดกันเหมือนกันค่ะ ตรงนี้เปิดกล้ามเนื้อหน้าอกแล้วก็เปิดสะบักนะคะ ตรงนี้นำยังชื่นชอบนะคะในการพับลำตัวพร้อมกับยืดคลายคอบ่าไหล่ไปด้วยนะคะ ท่านี้หลายๆคนที่ตึงตัวนะคะจะทำลำบากนิดนึง แต่นำแนะนำว่าควรจะต้องทำแบบนี้ทุกวันค่ะ เพราะจริงๆเจ้าท่านี้มันทำให้เส้นของเราเนี่ยจริงๆแล้วยืดทั้งลำตัวเลยนะคะ ในเคสนี้นะคะทำให้พับเป็นตัวอย่างให้พับแค่ครึ่งตัวพอ ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาตัวกลางอกเนี่ยมาแตะที่ขานะคะ อันนี้พับครึ่งตัวพอค่ะ แล้วก็ เท้าเนี่ยหันไปทางฝั่งที่ลำตัวของเราไปทางด้านไหน แล้วก็หันเจ้าหัวเท้าเรานะคะไปทางด้านนั้น อันนี้พับครึ่งนะคะ พับแล้วก็ดึงแขนเราขึ้นด้วยนะคะ บางเคสของผู้ฝึกเนี่ยจะสังเกตว่าบางคนเนี่ยดึงแขนขึ้นมาจากหลังไม่ได้นะคะ ตรงนี้พยายามค่ะ ทำให้ร่างกายเรายืดหยุ่นสุดๆ พยายามทำทุกวันนะคะ เดี๋ยวจากที่ไม่ได้ก็จะได้เอง อันนี้ท่าหน้าวัวนะคะ อ่า ก็คือเอามือเนี่ยมา จับกันทางด้านหลัง คือไขว้หลังไปแล้วก็จับ แล้วศอก ที่อยู่ด้านบนนะคะ พับตัวลงมาเพื่อเอามาแตะขาแตะแข้งฝั่งตรงกันข้ามกับศอกที่ยืดขึ้นนะคะ อันนี้นำพับให้ดูด้านหลังใหม่ ตอนนี้จะเปลี่ยนศอกเป็นฝั่งที่ขึ้นก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ มือที่อยู่ด้านล่างจะสังเกตว่าเป็นการหงายมือนะคะ เหมือนกันค่ะ ศอกด้านบนก็พับเพื่อทะแยงลงมาแตะกับตัวขานะคะ ในฝั่งตรงกันข้ามค่ะ เมื่อกี้นะคะเราจะแค่ทำในส่วนของบนร่างกายเนาะ ตอนนี้จะมีก้มมีเงยด้วยนะคะ ให้ค่อยๆทำแบบนี้กับระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ นำเน้นเลยค่ะ อันนี้เป็นท่าแอ่นนะ จริงๆเราก็คือก้มเอียงแอ่นบิดของท่าโยคะนะคะ พยายามเอามาประสานกันแอ่นไปด้านหลังนะคะ จะสังเกตว่าให้เราดันสะโพก มือที่มือที่ support หลังนี่นะคะ ดันสะโพกมาทางด้านหน้าอ่าแล้วก็ล็อกเจ้าสะโพกไว้นะคะ แอนค่ะแล้วก็พับลำตัวมานะคะ อันนี้หลายๆท่านะคะ เอามาฝึกเหยียดยืดร่างกายผ่อนคลายสบายๆจ้าเช้าจะก่อนนอนก็ได้นะคะ ลองทำดูค่ะ